สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับรายการที่จะนำความสุขนะครับในเรื่องของการตกแต่งบ้านมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเกรซเราอยู่ที่โครงการอะไรครับ
โครงการบ้านกลางเมืองพระราม3นะคะราชบูรณะจาก AP ค่ะและที่นี่นะคะก็มีฟังก์ชันมากมายนะคะที่เกดประทับใจด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
อย่างชั้น2เนี่ยนะคะก็จะมีห้องนั่งเล่นนะคะกว้างใหญ่ไพศาลนะคะแล้วก็ยังมีชั้น3เนี่ยนะคะเราใช้พื้นที่แบบเต็มพื้นที่บนดาดฟ้าเลยค่ะ
อืม
ครับผม
ครับ
สามารถนำไปใช้ฟังก์ชันต่างๆได้นะคะและเรื่องของ
ครับ
security นะคะที่นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะคะที่น่าจะแบบว่าถูกใจท่านผู้ชมมากเลยนะคะนั่นก็คือมีแค่
ครับ อืม
114 ยูนิตนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านไม่เยอะนะคะ
อ๋อจำนวนไม่เยอะเลยนะครับ
ต้องรีบมาดูกันค่ะ
ครับ
ที่นี่นะคะยังใช้สถาปัตยกรรมนะคะ เป็น inspiration แล้วกันนะคะ เป็นไอเดียมาจากทาง
อืม
Spanish ตอนใต้นะคะ
ครับ
Spanish ตอนใต้นะครับ
ค่ะนั่นก็คือ Español
อืม
di Del Monte
ที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับบริเวณพี่ๆของ Security นะครับก็มีการดีไซน์แล้วนะครับไม่มีการ
ครับ
ค่ะ
ปล่อยให้หลุดเลยนะฮะทั้งรั้วด้านหน้าอะไร
ค่ะ
อืม
ต่างๆนะครับเข้ามาเนี่ยตัวบ้านแน่นอนว่า AP ทำสวยทุกที่อยู่แล้วนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่ต้องจับตามองนั่นคือพื้นที่ว่างหรือตัว
ครับ
landscape design เนี่ยครับเราไม่มีการปล่อยไว้มันต้องเข้ากับบ้านออกมาแล้วต้องไม่รู้สึกว่าเอ้ยขัดแย้งกัน
เป็น mood and tone เดียวกันนะครับจะเห็นนะครับว่าเหล็กฉลุต่างๆนะครับหรือลวดลายต่างๆที่นำมาใช้ในโครงการเนี่ย
ครับผมนะฮะ ครับ
ค่ะ
เวลาแสงสะท้อนผ่านเนี่ยนะครับลงไปที่ผิวน้ำเนี่ย
อืม
อืม
มันก็จะมี reflect ที่สวยงามด้วย
โอ
ครับผม
นะครับเรียกว่าคิดแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดจริงๆครับ
้ค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องนะครับวันนี้ผมเลยไปสัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ
Landscape Designer นะครับว่าเขามีแนวคิดยังไงในการออกแบบนะครับพื้นที่ว่างของที่นี่นะครับให้มันออกมาได้สวยแล้วก็กลมกลืนกับตัวบ้านขนาดนี้นะครับในช่วง
ครับ
Get Inspired by AP ครับ
ครับ
สัจพงษ์เล็กอุทัยนะครับ Design Director บริษัท Landscape Tectonic ครับสำหรับโครงการนี้นะครับก็เป็นการที่เราผสมผสานระหว่างชีวิตทันสมัยแบบ modern นะครับเข้ากับงานสถาปัตยกรรมแบบ Spanish นะครับเพราะนั้นจะเป็น Modern Spanish นะครับซึ่งเป็นแนวทางใหม่ๆของทาวน์โฮมในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยงาน landscape เองเนี่ยพยายามเชื่อมต่อจากงาน interior งานสถาปัตยกรรมออกมาสู่งานภูมิสถาปัตยกรรมภายนอกนะครับ โดยพยายามใช้ detail เนี่ยที่ดึงพื้นที่ภายในกับภายนอกเข้าหากันนะครับ ส่วนในทาง landscape เองเนี่ยก็พยายามเชื่อมโยงพื้นที่ทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ทางเข้าสวนสาธารณะส่วนกลางนะครับคลับเฮาส์แล้วก็บริเวณวงเวียนต้อนรับ หรือแม้แต่กระทั่งสวนบ้านตัวอย่าง ครับทางทีมงานเนี่ยก็ได้ทำ research นะครับตั้งแต่ภาพขององค์ประกอบทางสเปนเนี่ยนะครับตั้งแต่พระราชวังวัดวังจนถึงตัวอาคารของขุนนาง หรือว่าบ้านบุคคลทั่วไปนะครับเพื่อมาแปลงองค์ประกอบพวกนี้ ให้เป็นงานที่เป็น modern มากขึ้นนะครับเพื่อใช้ในโครงการนะครับตั้งแต่ป้ายซุ้มทางเข้าจนถึงองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆตามทางเดินนะครับ ซึ่งรูปแบบเนี่ยจะได้ลดทอนมาจาก traditional ของทาง Spanish นะครับให้เหมาะสมกับบรรยากาศและก็พื้นที่ ของโครงการครับ
AP ไม่เพียงแค่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเพียงเท่านั้นนะครับ
ครับผม
แต่ AP เนี่ยได้ใส่ใจทุกความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณครับ โดยความมุ่งมั่นที่จะสร้างที่อยู่อาศัยให้ตรงใจที่สุดนะครับ เพราะทุกความปรารถนาของคุณนะครับ คือแรงบันดาลใจของ AP ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้โจทย์ของเรานะคะเป็นคุณปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ
ครับ
ครับ
ไปช่วงนี้เลยค่ะ ช่วง Get You Room กับเราเลยค่ะ
ครับ
ครับชมกันครับ
สวัสดีพี่ตุ้ม พี่เกรซ แล้วก็อิคคิวนะคะ ตอนนี้ก็แบบถึงโอกาสที่ปุ้ยจะได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านแล้วก็อยากจะฝากบอกพี่ตุ้มด้วยนะคะว่าสำหรับตัวบ้านปุ้ยเองเนี่ยเวลาที่ลงมาจากบันไดหรือว่าตัวทางที่เข้าบ้านเนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะโปร่งเกินไปค่ะ ก็อยากจะให้มีอะไรมาบังนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่บ้านเนี่ยก็จะมีน้องหมาอยู่ 2 ตัวนะคะ อยากจะให้ใส่เฟอร์นิเจอร์ที่มันสามารถที่จะป้องกันนะคะ ไม่ให้เขาไปทำให้เฟอร์นิเจอร์มันเสียรูปหรือว่าเสียทรงหรือว่าเป็นรอยได้ค่ะพี่มันยากไปไหมคะแต่ฝากด้วยนะคะ
หลังจากที่เราได้ฟังโจทย์ของปุ้ยแล้วนะครับ ต้องทำห้องให้2อย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ด้วยกันด้วยนะครับ ไปติดตามชมกันดีกว่าครับว่าจะตกแต่งออกมาเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ
ครับ
เรามาเริ่มจากตัวผังก่อนด้วยนะครับเป็นประจำเลยนะครับคุณผู้ชมครับทำตัวเป็นแบบนก
ครับ
เริ่มต้นจากทางเข้าเราเห็นในส่วนของ dining area นะครับหรือส่วนรับประทานอาหารนั่นเองนะครับเราจัดเซตไว้ทั้งหมด
ใช่ครับ
6 ที่นะครับถัดมาเนี่ยก็เป็นมุมที่เรียกว่านั่งสบายๆของครอบครัวนะครับเรียก
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าเป็น private area นะครับ เป็นเหมือนกับว่าเป็นมุมรับแขกแบบที่เรียกว่าเป็นกันเองกันเองหน่อยนะครับ
อืม
ถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วน aquarium ซึ่งเราถือว่าเป็นแบบว่าตัวฮวงจุ้ยด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ของห้องนะครับ คือเป็นตัวกั้นสวนนะครับ มีส่วน Living Room ที่เป็นเรื่องเป็นราวคือเป็น Main Living Room นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นห้องที่สะสมเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะครับ
โอ้โ
ครับผม
เราไปดูการตกแต่งภายในกันดีกว่าครับ
ห ค่ะ
ครับ
จากทางเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะ
ครับ
ค่ะ
พบกับส่วนที่เป็นส่วนทานอาหารนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ของเดิมเนี่ยเรียกว่าบรรยากาศด้านข้างเนี่ยร่มรื่นดีนะเก
ใช่ครับมีต้นมง
อืมใช่
รซนะดู
ต้นไม้
ค่ะ
เขียวนะ
นะ
ใช่ค่ะค่ะ
ร่มรื่นเลยแต่เราจะมาเปลี่ยน look ให้มันเป็น modern ขึ้น
อ่
ครับผม
นะครับเพราะเนี่ยชุดรับประทานอาหารเนี่ยต้องเปลี่ยนสักนิดหนึ่งนะ
า
ใช่
คิวนะ
ใช่ค่ะ
ครับผมนะครับนี่ครับเปลี่ยน
ครับ
top นะฮะให้มันดูแบบว่า สีมันแบบว่าดูนิ่มนวลขึ้นมานิดนึงครับตุ้ม
คลาสสิกหน่อยเนาะ
ครับนะฮะ
ครับผมนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ผ้าบุของตัวลักษณะของเก้าอี้เนี่ยก็ใช้
ค่ะ
ครับผม
เป็นลักษณะของผ้าหุ้มนะครับแล้วก็
อืม
บุ
บิดหมุดหน่อยนะฮะ
บิดหมุดหน่อยนะครับเพื่อมีความเก๋ไก๋
จะได้ดูนิ่มนวล
ดูหรูหรา
นะครับ
นะคะ
นะครับ
ใช่ครับบน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โต๊ะเนี่ยอาจจะมีแจกันดอกไม้สวยๆนะครับพร้อมด้วยโคมไฟที่ห้อยลงมาจากเพดาน
ครับผม
โคมไฟเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนค่ะพี่ตุ้มเพราะอันเก่าเนี่ยเป็นลักษณะ
นะครับ ครับ
chandelier นะคะแต่
ครับ
chandelier ของเก่าเนี่ยมันอาจจะเข้ากับโต๊ะเก่าไงคะถ้าเกิดเราจะ
อ่า
ถูกต้อง
เปลี่ยนโต๊ะใหม่นะคะก็ต้องดูทัน
ครับ
ต้องเปลี่ยนลุคให้มันดูทันสมัยมาก
สมัยมากขึ้น
ใช่
ขึ้นอาจจะใช้
ค่ะ
ครับ
เป็นลักษณะโครงเหล็กง่ายๆนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ให้อ่อนช้อยด้วยการลักษณะของดัดโครงเหล็กไปหน่อย
ใช่ค่ะ
ครับ
ดอกฝ้าเพดานให้มันเป็นหลุมนะครับให้
ค่ะ
อืม
เป็นหลุมโค้งเลย
ครับ
อ่าเดี๋ยวเขาจะได้รับกับ
นะครับแล้วก็ซ่อนไฟไว้นิดหนึ่งนะครับจะได้เป็น
ค่ะ
อ่า
แนวนำสายตาเข้ามานะครับก็
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จะทำให้มุมรับแขกเนี่ยสวยงามแล้วยังขาดอะไรไปนิดหนึ่งหรือเปล่า
ขาดอะไรครับพี่ตุ้มครับ
อะไรเอ่ยพี่
ความนุ่มนวลไงความ
อื
อ๋อ
นุ่มนวลของผ้าม่านแล้วก็
ม อ๋
ครับผม
ความนุ่มนวลของพรมชิ้นนะครับอย่างที่เรานั่งเนี่ยจุดหนึ่งนะครับที่คุณปุ้ยขอมาในเรื่องของฮ
อ อ่ะต้องมีนิดนึง
ครับ
วงจุ้ย
อืม
ตรงนี้เนี่ยโชว์รูมก็ออกไอเดียให้นะครับว่ามีตู้ปลาอยู่แล้วของเดิมนะครับเรามาดัดแปลงสมัยทำเป็นแบบลักษณะของตู้
ค่ะ
built-in ตรงกลางนี่ก็คือเป็นช่องกระจกเลย
อืม
เวลาเรานั่งอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศ
อืม
ครับ
ของการมีปลาว่ายน้ำอยู่ด้านข้างๆนะครับ
โอ
อืม
กลายเป็น้ว่ากลมกลืนไปกับสไตล์
อ๋อเป็นอควาเรียม เล็กๆ
modern vintage แล้วนะครับเป็น
นี่แหละครับ
ค่ะ
อควาเรียมเล็กๆมา
ใช่ครับ
ค่ะ
ถัดมาในมุมภายในอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นหมู่เจ้าของบ้าน
อ่า
ไว้นั่งฟังเพลงอ่าน
อ่า ใช่ค่ะ
ครับ
หนังสือดูทีวี
ดูทีวีเล็กน้อย
ค่ะ
นะครับทำยังไงดี
นะฮะ
EQ
เป็นมุมส่วนตัวเนาะ
ครับผมนะครับมุมนี้นะครับเราก็เปลี่ยนจากผ้าบุนะครับสีเดิมนะครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นสีแบบโทนสว่างหน่อยนะฮะ
ฮะนะครับ
ค่ะ
เป็นสีขาวก็ได้หรือสีครีมอ่อนๆก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับวางหมอนชิ้นแบบนี้นะครับให้
ใช่ครับ
อืม
เข้ากับตัวโซฟานะครับครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลายหลังนะครับตกแต่งสไตล์นี้มักจะมีปัญหาเรื่องเครื่องปรับอากาศเราก็ใช้วิธีนะครับคือเราตกแต่งผนังด้านซ้ายและขวานะครับเป็นลักษณะเหมือนตู้นะครับเป็นเหมือน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
wall treatment ตัวนี้ก็ทำให้ยื่นจากผนังสัก30
ค่ะ
เซน
ครับ
นะครับด้านข้างก็ติดกระจกนะครับด้านล่างก็เป็นกลายเป็นลักษณะของเป็นบานลูกฟักนะครับเสร็จ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วเนี่ยเราก็สามารถเปิดเป็นเก็บของข้างๆได้
อืม
ส่วนบริเวณตรงกลางนะครับเหนือหน้าต่างซึ่งเป็นตำแหน่งเดิมของแอร์ตรงนี้เราก็อาจจะใช้เป็นระแนงสวยๆนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
บังไว้เพราะฉะนั้นแอร์เนี่ยก็สามารถจ่ายลมเย็นออกมาได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับตาเรามองไปก็ไม่เห็นเครื่องแอร์ชัดเจนมากนัก
ไม่เห็นแอร์แต่ว่าเย็นไม่เย็นจากไหนเราก็ไม่รู้นะฮะ
อืม
นะครับก็คือลักษณะของการตกแต่งมาอีกมุมนึงครับเป็นมุมไฮไลท์ของบ้านก็คือ
อ่าใช่ ค่ะ
main living room นะครับหรือ
นี่
ค่ะ
ว่า
แหละ
ห้องรับแขกหลักนั่นเอง
รับแขกจริงๆ
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็ทำให้โก้นะครับบริเวณบ้านที่เขาเรียกมีบริเวณที่กว้างขวางในเกรซ
เลยนะฮะ อืม